กี้พี่เขาบีบสคริปต์ข้างหลังแล้วครับว่า
เห็นไหม
เขาตั้งใจทำงานเออ
น้องก็เตรียมตัว
ไม่ใช่แบบ
ผมมีสมาธิกับครับ
เบอร์เบอร์นอนน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะ
ขอเสียงแฟนคลับจูเนียร์หน่อยนะ แฟนคลับจูเนียร์อยู่ไหนครับขอยกมือขึ้นนิดนึงได้ไหมฮะไอ้ยาไม่ธรรมดา
โอ้ยแฟนคลับจูเนียร์ทุกคนนั่นแหละ
เสียงไม่มียกป้ายแทน
อ่าฮะ
แต่ว่า
แม่ไง
เขาอาจจะงงทำไมผมเป็นทรงนี้
อ่าฮะ
ทำไมอ่ะ
ไปบวชมาครับ
อ๋อ อนุโมทนาบุญนะคะ
สาธุครับอนุโมทนา
แต่คิ้วเข้มมากเลยอ่ะ
ครับ อะไรครับ
แต่คิ้วเข้มมากเลยบวชวัดไหน
ผมไม่เข้าอันนี้เป็นความข้องใจของผมคือบวชเนี่ยสึกมา2
ไม่
เดือนแล้ว
ครับ
ครับ
ครับผม
ผมนี่ยังไม่ขึ้นนะคิ้วขึ้นก่อนแล้วคิ้วนี่ดำละ
จริงๆต้องบอกว่าจูเนียร์เนี่ยเป็นคนขนดกเฉพาะที่
โอ้ย
ก็คือ
คิ้วไงคิ้ว
ชื่อศีรษะแล้วก็ที่คิ้วเยอะสุดไม่ได้พี่แย่แล้วนะน้องเอ้ยมาจับ
อืม
สองใบสองใบ เจอ พี่มีเวลาให้รุ้นเต็มที่น้องเอ้ยอยู่ถึงตี 2ก็ได้พี่ไม่ว่า
พอแล้วครับไม่ไหวแล้ว นอนเถอะ
มา
เอาผมพูดก่อนเลยครับ
ครับ
พี่เงาะครับพี่เงาะ
พี่อ๋อขึ้นเวทีครับ
นี่มันหน้าเงาะเหรอ
วันนี้อยู่กับฟุกนะ
วันนี้ที่เป็นเงาะทองคำหรือเปล่า
ฮะ
เปิดออกมาปั๊บจะเป็นทองคำแล้ว
ไม่ใช่ พี่ง้อของเรานี่แหละ
ตุลยาครับนิ้ง
มาครับคุณนิ้งหา
นี่มันหน้าเดิมๆที่เราเคยเจอกันหรือเปล่า
อ้าวแฟนคลับเรานี่ เอาจูเนียร์ครับสักคนสิ
ผมจับได้พี่เป้าเป้ามา38 รอบแล้ว
นั่นไงจิตใจตรงกัน จูเป็นเรื่อง
ไม่ได้แล้วฮะ
ได้แค่นั้นแหละ
เขามีสามีแล้วนะฮะ
พี่ปลาน้อยครับผม
พี่ปลาน้อ
ใครคือปลาน้อยครับครับปลาน้อยแฟนคลับของใคร
ย
พี่ฟุกครับ
ออกเรือ
เยอะในที่สุด
พี่น้องอยู่กับฟุกนะวันนี้
สวัสดีครับ
โน้นอยู่กับรูทไปอยู่กับลุงนะ
สวัสดีครับ
เห็นไหมล่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวจับให้เสร็จก่อน
ใช่ครับ
ไม่ใช่ตอนนี้อยู่กับพี่รุ่นมา
พี่เงาะมาครับ
จับให้เสร็จแล้วเราจะ
รอย
เห
บอกอะไรบางอย่าง
ลืออีกคนหนึ่ง
นะฮะ
พี่บัวก่อนเลยครับ
จ้าจ้า
เอาเนี่ยก่อนก็ได้เนี่ย
โอเค
อ๋ออย่าเกี่ยงกันอย่าเกี่ยงกันได้กันหมดแล้ว
อีกคนหนึ่งครับพี่สุวรรณครับสุวรรณา
อ๋อ นั่นไง นั่นไง มาเถอะพี่
ขึ้นมาเถอะครับ
มาเถอะจริง
พี่แย่บอกว่าเมื่อวาน หนักไปหน่อย
ได้ไม่ไหวไหวไหวหนูรู้
อันนี้หัวกันไหมเนี่ย
เมื่อวานประมาณ8 กระป๋องได้นะฮะ
เดิมๆตลอด ผมผู้มีคนครับคุณนาครับคุณนา
ใครครับ คุณนา
สังเกตจากท่าเดินนะฮะ
สุทธิการ
คืนใบเสร็จนะครับชูเนียร์
ฮะ
ไม่ต้องเอากลับบ้าน ใบเสร็จเขาจะมีเอาไปทำกิจกรรมอื่นต่อได้
อีกคนน่ะ มาฟุกอีกคนน่ะฟุก
นี่ครับ
คุณนาครับคุณนา
ไอ้ยาเฮ้ยโอ้โห ตอนนี้นะครับผมเกิดข้อสังเกตบางอย่างเกิดขึ้น
ใช่ใช่ใช่อยู่นี่ไง
เดี๋ยวแป๊บนึงครับพี่สุวรรณาเขาประท้วงครับ
ใช่ใช่ถูกชื่ออ่ยู่นี่อยู่นี่
ไม่ใช สุวรรณาฮะ
อยู่นี่
โดนหยุด
อ๋อ อ้าวแล้วไหนอันนั้นไหน
อันนี้ไม่มีแต่ชื่อครับไม่มีนามสกุล
อ๋อโอเคโอเคอ๋อ
จับใหม่ไหม
อ๋ออ่านมา
อ๋อนี่ไงพี่โอเคครับขึ้นมาเลยครับ
คุณไม่ได้เขียนนามสกุลเนาะ
แล้วสรุปของฟุกมีไหม
เราได้ข้อสังเกตบางอย่างนะครับในตอนนี้
ว่า
นะฮะจับคนแบบไหนจะจับได้คนแบบนั้น
นั่นไง
และตรงนี้แหละ
แสดงว่า
สังเกตจากหน้าตานะครับ
ฟุกต้องไปลดน้ำหนักแล้ว
ว้า
ไม่ได้พูดนะ นี่ถ้าอยากจะได้ไปเกตคนนี้ไม่ใช่เลยนะ
เกินขนาดนี้แล้ว มา เอาล่ะ เมื่อแฟนคลับทุกท่านพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวรอบนี้เราจะมีการร่วมสนุกกันนะคะ
อย่าบอกว่าเกมเดิม
ก็คงต้องเป็นอย่างนั้นนะ
โอ้ยสนุกชอบเกมนั้นน่ะ
เปลี่ยนป้ายใหม่เปล่า
เดิม
อันนี้
ลงทุนน้อย
ทุกอย่างเหมือนเดิมเพ
ไม่ลงทุนน้อยไงน้อย
ราะว่าเราอยากให้แฟนคลับเนี่ยเล่นจนคล่องไง อ่ะทำจนคล่อง
เอมาเปล่า
เอาล่ะทีนี้ส่งตัวแทนออกมาโอนให้ออกก่อนมาจูเนียร์ครับฟลุคครับมาครับ
มา
กูให้น้องก่อนเลยอะ
ฮะ
ให้น้องก่อน
แฟร์
ไม่ได้อย่าโยนให้น้องแหม
แล้วกัน
พูดเหมือนเสียสละ
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา
ใครที่หนึ่ง
ให้น้องก่อนแล้วกัน
เฮ้ยเนี่ยคนแรก
หนึ่งสองอ่ะสองสาม
มา
พยายามกันเหลือเกิน
แพ้คนสุดท้าย
มาขอแผ่นป้ายด้วยครับ
เล่นได้ใช่ไหมครับ
ไม่มีคนว่างอ่ะงั้นเรามานั่งแล้วกัน
คือ เราสามารถไปได้
ด้าน
นะฮะ
หน้าตากล้องแบบว่าทั่วหน้าเลย โอเค อ่ะความสับแผ่นป้ายนี้ สลับแผ่นป้ายนิดนึงโอเค กติกาในการรอบนี้นะคะเราจะมาร่วมสนุกกันเนื่องจากว่าน้องๆนี่เป็นศิลปินเป็นนักร้องน้องๆร้องเพลงกันได้อยู่แล้ว แต่เราไม่อยากให้น้องร้องอยากให้แฟนคลับร้อง
Yes
นะดังนั้น
นะฮะ
ศิลปินมีหน้าที่ เลือกแผ่นป้าย
ครับ
ซึ่งจะเป็นคำหนึ่งคำ
ครับ
ในบทเพลงที่จะร้อง
โอ้ย
นะคะจะร้องท่อนไหนก็ได้แต่ให้มีประโยคนี้อยู่ด้วย
คือไม่จำเป็นต้องเป็นคำแรกก็ได้เหรอ
ใช่
อ้าว
ขอให้อยู่ในประโยคนั้น ง่ายไหมขอตัวช่วยได้ไหมมี3คนยังไม่พอนะพี่ง้อ3คนนี้ยัง